สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับนี่ก็คือเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ของ REE R นะครับ ที่กำลังจะเดินทางกลับนะครับผมเนาะ ตอนนี้ FC ก็จะได้คุยกับลุงพลนะครับก่อนกลับ นะครับ
ฮัลโหลจ้าแม่ ใช่จ้ะแม่ ได้แต่
อันนี้กันเป็นบรรยากาศหลังจาก จัดบูธเสร็จของREE R Pro นะครับผมเนาะเป็นสินค้าผลิตภัณฑ์ตัวใหม่กับ REE R ของ วันนี้มาจัดโปรที่กกอกนะบ้านลุงพลนะครับ จะมีสินค้าเป็นผลิตภัณฑ์ที่อาหารเสริมนะครับเกี่ยวกับตับนะครับบำรุงตับนะครับผม
วราพรเนาะ อะไรนะ อ๋อ
<laughs>
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาเบอร์โทรให้เขาติดต่อ
8 กล่อง นี่นะครับแม่ดา
เยอะแม่ดา
แต่ว่าอันนี้ยังไม่คือเราตัดแค่ช่วงที่เราจะจับรางวัล
ค่ะ
นะครับ
ต้องสั่ง
แต่ก็สามารถสั่งซื้อได้ตลอดเพราะว่า หลังจากนี้ก็จะเป็นค่าคอมมิชชั่นที่สนับสนุนให้ยูทูบเบอร์แล้วล่ะ
ค่ะ
แล้วก็รายได้ส่วนหนึ่งก็จะขึ้นไปหาลุงกับป้าเหมือนเดิม
ค่ะ
นะครับยังสั่งได้อย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
นี่สั่งนะครับสอบถามข้อมูลก่อนตัดสินใจสั่งซื้อ
ค่ะ
นะครับที่รีอาได้เลย นะครับ
อ๋อ
แล้วก็เวลาสั่งซื้อก็สั่งที่ Line @TP Skin Official ได้สั่งที่เดียวกันเลย สั่งที่เดียวกับ TP ที่เดียวกับตัวชามาดีพีทแล้วก็ลูทินแซดสั่งที่เดียวกันหมดละ สั่งได้ที่แอดมินของ TP Skin ได้เลย นะครับแต่ถ้าจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ สอบถามรีอาได้นะครับ
อ๋อ
นะหรือว่าโทรคุยเลยก็ได้ครับ ยินดีรับ
เบอร์โทรเนาะ
โทรศัพท์ครับผมให้คำปรึกษา
ก็ติดต่อที่คุณมาริกาได้เลย
ครับผม ก็เอาตามที่
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ที่นี่ก่อนครับว่าข่าวกำลังจะลืมกดไลค์กดแชร์ให้หลอดด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
สะดวกได้เลยตามที่สะดวกว่า สุดท้ายแล้วนะครับ การสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ใดๆก็ตามในกกอกเนี่ย